เรื่องเล่าเรารักประวัติศาสตร์
วัดแก้วโกรวาราม พระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย เป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดกระบี่ ตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ ประวัติการสร้างวัดเกิดขึ้นพร้อมๆกับการตั้งถิ่นฐานของชาวพุทธ ประมาณ 200 ครัวเรือน ณ บ้านปากน้ำ ในปีพุทธศักราช 2430 ชาวบ้านได้สร้างสำนักสงฆ์ขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมทางศาสนา เรียกว่าพำนักสงฆ์ปากน้ำ เมื่อมีพระสงฆ์มาจำพรรษามากขึ้น จึงสร้างศาลาและกุฏิเพิ่มขึ้นตามลำดับ ให้พระสงฆ์มีที่จำพรรษา และได้ขนานนามว่าวัดแก้วโกรวาราม ในเวลาต่อมา เมื่อวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2543 วัดแก้วโกรวาราม ได้ยกฐานะเป็นพระอารามหลวง ชั้นตรีชนิดสามัญ เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเจริญพระชนมพรรษา ครบ 6 รอบ 72 พรรษา วัดแก้วโกรวารามแห่งนี้ นับว่าเป็นศูนย์กลางแห่งการศึกษาพระปริยัติธรรม ทั้งแผนกธรรมและแผนกบาลี และแผนกปริยัติสามัญของคณะสงฆ์จังหวัดกระบี่ เริ่มมีการเรียนการสอนนักธรรมบาลีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2455 ก่อนจะมีการขยายการศึกษาด้านต่างๆ ไปยังอำเภอต่างๆ ในปีพุทธศักราช 2500 ในวัดมีความงดงามที่ชาวพุทธเมื่อมีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมวัดแก้วโกรวารามแห่งนี้จะได้เห็นก็คือสถาปัตยกรรมทางศาสนาที่มีการสร้างใหม่และออกแบบได้อย่างสวยงาม โดยเฉพาะพระอุโบสถสีขาวหลังใหญ่ ตั้งเด่นตระหง่าน ตั้งอยู่บนเนินดิน ทางเดินขึ้นบันไดเป็นลานเรียบๆ ก่อนที่จะขึ้นบันไดช่วงสุดท้ายที่เริ่มจะเพิ่มระดับความชันตามสภาพภูมิประเทศ ก็เป็นความงดงามที่ปรากฏด้วยสถาปัตยกรรมที่วิจิตรบรรจง ภายในพระอุโบสถเมื่อเข้ามาก็จะเห็นองค์พระพุทธปฏิมาประธานองค์ใหญ่ ส่วนด้านฝาผนังก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม รอบด้านประกอบด้วยภาพสำคัญสำคัญ เช่น พระแม่ธรณีบีบมวยผม พระศาสดาเมื่อคราประสูติ พระโพธิสัตว์ประทับเสวยรมอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต ก่อนที่จะเสด็จลงมาเป็นพระพุทธเจ้า นอกจากนั้นในวัดแก้วโกรวารามแห่งนี้ยังมีรูปหล่อ ขนาดเท่าองค์จริงของ พระธรรมวโรดมเส้งอุตโมอดีตเจ้าคณะมณฑลภูเก็ต มีรูปเหมือนเท่าองค์จริงของพระครูธรรมาวุฒิวิสิทธิ์ กิมพุทธรักขิโตเจ้าคณะจังหวัดกระบี่เจ้าอาวาสวัดแก้วโกรวารามรูปแรก รูปเหมือนเท่าองค์จริงของพระราชสุตกวีสิงห์จันทาโพเจ้าคณะจังหวัดกระบี่เจ้าอาวาสวัดแก้วโกรวารามรูปที่สอง และนอกจากนี้ วัดแห่งนี้ก็เป็นที่ ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจโดยเฉพาะด้านการศึกษา และก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกระบี่อีกอย่างหนึ่งด้วย ปัจจุบันมี ท่านพระครูอัครรัตนากรบุญเลิศธรรมรักโขเป็นเจ้าวาดพระอารามหลวงแห่งนี้ครับ